อย่างกับไม่เคยท้องมาร์กี้ราศีอวดหุ่นเสีย เผ็ดล้นวันพีชเว้าสูง ยิ่งนับวันก็ยิ่งสวยแซ่บมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับมาร์กี้ราศีคุณแม่ลูกแฝดที่การตั้งท้องไม่เป็นอุปสรรคต่อการดูแลรูปร่างของเธอเลยจริงๆเพราะทุกวันนี้เจ้าตัวก็ยังคงมีหุ่นที่เป๊ะปังเหมือนสมัยสาวๆไม่มีผิด อย่างในวันนี้ที่เธอนั้นก็ได้ออกมาเปิดภาพช็อตที่ตัวเองกำลังว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำที่คาดว่าน่าจะถูกถ่ายไว้สักพักหนึ่งแล้ว พร้อมกับอวดหุ่นสุดปังของคุณแม่ที่เห็นแล้วแทบจะต้องขยี้ตามองใหม่เลยทีเดียวว่านี่มันหุ่นคุณแม่ลูกสองจริงๆเหรอคะเนี่ยเพราะผอมบางกล้ามเนื้อ firm มาก งานนี้เหล่าคนดังก็พากันเข้ามาคอมเมนต์ชมถึงความแซ่บของเธอใต้ภาพนี้กันอย่างมากมายแหมเห็นภาพนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมคุณสามีถึงได้คลั่งรักเธอขนาดนี้เนี่ย ขอขอบคุณภาพมาร์กี้ underscore ราศีภาพและแหล่งข้อมูลข่าวอันดับแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ